สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิ้น
สวัสดีค่ะพี่แอน
ค่ะ
พี่แอนคะหนูเห็นใครๆเขาก็สวัสดีกัน และก็สวัสดีเกิดขึ้นได้อย่างไรคะพี่แอน
ค่ะย้อนไปประมาณ 2,500 ปีก่อนนะคะ สักยวงศ์เป็นนามสกุลของพระพุทธเจ้า ตราประจำตระกูลสักยวงศ์คือดอกบัว ดังนั้นเวลาเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจึงใช้ดอกบัวถวาย แต่หากไม่มีดอกบัวก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้ใช้มือพนมแทนดอกบัวนะคะ จึงเกิดการไหว้หรือสวัสดีขึ้นครั้งแรกของโลกค่ะ
ขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้แก่พวกเราเด็กๆ และมวลมหาประชาชน
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอการแสดงการละเล่นในสมัยก่อนลองมาดูกันนะคะว่าการละเล่นในสมัยก่อนมีอะไรกันบ้างค่ะเอาพวกเรามาเล่นกันแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วเล่นอะไรกันดีเอ่ย
เรามาเล่นลิลีข้าวสารกันเถอะ
อ้าวใครเป็นลี่ลี่
มาเร็ว ลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก ลูกน้อยพายเรือจับเบียร์ใต้ทุนลา ไม่เอาดีกว่าเรามาเล่นอีมอนซ่อนผ้ากันดีกว่า
มาอีมอนซ่อนผ้าเอาน้อยออกกันก่อนดีกว่า
โอ้น้อยออก
เอาน้อย
ออก
ไปอีกชุบ
เย้
เร็วแล้วมองกันเลย
เอ้ยวงเล็กมันไม่สนุกเรามาเป็นวงใหญ่กันดีกว่ามาเร็ว
โอเคจับมือกันเลย นั่งลงได้ เลย
ลีลีข้าวสารสองทานานข้าวเปลือก ลูกอีมอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่
เดี๋ยวคนละเพลงกันแล้ว
ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ อีมอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตี
ไล่ไล่แล้วไล่แล้วไปไปโอ้หลบได้
อีมอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ อีมอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ถ้าเปลี่ยนเป็นอี
ไม่เอาดีกว่าเรามาเล่น
ปูเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นอีปู
แม่กาฟักไข่กันดีกว่ามาเร็ว
เอาน้
อยออก
ทำอะไรฮะเดี๋ยวไปแอบดูหน่อย
เย้
ยิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบเย้
เขามีความสุข บนโลกส่วนตัวของเขาท่ามกลางมวลมหาประชาชน
แม่กาเอ้ย
เสมือนหนึ่งว่า
แม่กาเอ้ย
พวกเราเป็นคนนอก เขาก็เล่นของเขาอย่างมีความสุข
แม่กาเอ้ยแม่กา
แม้กับผมมานั่งอยู่นี่ผมก็ยังดูไม่ออกเขาเล่นอะไรกัน
แม่กาเอ้ย แม่กาอย่าเอาไข่ฉัน แม่กาฟักไข่เอ้ย
เด็กผู้หญิง 6 คนลุมผู้ชายคนเดียว แล้วผู้ชายมันจะเป็นผู้ชายต่อไปได้ยังไง
แล้วอะไรกันต่อดีเอ่ย
ผู้ชายมันยิ่งเหลือน้อยอยู่
แล้วอะไรดีแม่งูเอ๋ยดีกว่า
แม่งูเอ๋ย
เราขอเป็นพ่อ
งั้นพี่ขอเป็นแม่
ผู้หญิงก็แย่งเป็นพ่อไปอีก แล้วผู้ชายมันจะเป็นอะไรต่อไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
อ๋อเป็นลูกชาย
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงก็เป็นพ่อไปผู้ชายเหลือน้อยลงทุกวัน นะครับ
มาแล้ว
เราก็มาช่วยกันนะ
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย
น้ำบ่อทราย
ย้ายไปก็ย้ายมาแม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
น้ำบ่อหิน
บินไปก็บินมา
บินไปคนละทางเลย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
ซ้ายคนนึง
น้ำบ่อโศก
โยกไปก็โยกมาแม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
มีปลาทูกี่เข่ง
เข่ง
ขอกินสักเข่งได้ไหม
ไม่ได้
กินหัวกินหางกินกาตลอดไป
นี่สอนให้รู้จักกินตั้งแต่เด็กหากินตั้งแต่เด็ก กินไปกิน
แพ้หมดแล้ว
แพ้หมดแล้ว
หลายๆจัง
อ้าว เลยทำต่อตัวต่อไม่ถูกเลยตะกี้
แล้วอะไรกันต่อดีคะ
บอกใจร้ายด้วยอ้าว
แล้วอะไรต่อดี
เรามาเล่น
คนคิดเกมนี่เก่งมาก
ไอ้นี่กันดีกว่า
เล่นนี่อีกแล้วอ่ะ
ชีวิตของเด็กนี่มีความสุขมากนะฮะท่ามกลางความสงสัยของมวลมหาประชาชน ทำอะไรกันวะงงเหลือเกินวันสงกรานต์ก็ต้องมีแบบนี้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มีคนส่ง
เด็กๆ
มาให้ดิฉันด้วย
อุ้ยกดแชร์เลยกดแชร์เลย
กดแชร์ด้วย
แชร์แล้วเด็กๆกินข้าวกันยังคะ
ไม่กิน
โอ้โหอาบน้ำกันหรือยัง
ไม่อาบ
โอ้ไม่อาบน้ำด้วยชีวิตจริงแท้ๆ
แล้วทำกันบ้านกันหรือยังคะ
ไม่ทำ
ทำไมไม่ทำล่ะคะทำไมไม่ทำกันคะ
ไม่อยากทำค่ะ
เล่นมือถืออยู่
ห่วงแต่เล่นโทรศัพท์
ดูดิเห็นไหมเขาส่งไลน์มาให้เรา
ค่ะการเล่นในสมัยก่อนนะคะดูเหมือนจะเลือนหายไปจากสังคมไทย ปัจจุบันนี้เด็กๆหันมาสนใจเทคโนโลยี ซึ่งเป็นดาบสองคม ฝากผู้ใหญ่ด้วยนะคะเพราะในด้านคุณอนันต์อาจมีโทษมหันต์แฝงอยู่ค่ะ
โอ้ต้องการสอนผู้ใหญ่นี่เอง
ใช่ค่ะในนี้มันมี
ลืมเลยเอาใหม่เอาใหม่
ในนี้มันมีประโยชน์และโทษ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่าปล่อยให้พวกเราอยู่กับสิ่งของเหล่านี้ตามลำพังนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องให้พวกเรารวมกลุ่มกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอยู่ได้ ยืนเลยครับ ต่อเลยต่อเลยใจเย็นไม่ต้องตกใจ ทุกคนรอลุ้นอยู่
อ๋อยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะผู้ใหญ่อย่าปล่อยให้เด็กใส่กางเกงขาสั้นเพราะมันอันตรายมากถ้าผู้ใหญ่ไม่ให้เด็กใส่กางเกงขาสั้นเด็กก็ไม่กล้าใส่หรอกค่ะ
ส่วนใหญ่
ถ้าอยากแต่งตัวสวยนะคะ ก็แต่งมิดชิดแบบหนูนะคะ
โอ้โห
ค่ะ วันนี้เรายังมีการแสดงอีกอย่างหนึ่งนะคะ
มิดชิดจริงๆ
คือวันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงอีกอย่างหนึ่งให้กับคุณลุงกำนันแล้วก็มวลมหาประชาชนค่ะ
เพลงอะไรครับ
ขอใจแลกเบอร์โทรค่ะ
โอ้โหฮิตจริงๆนะฮะตั้งแต่สงกรานต์ที่ผมฟังเพลงนี้ไม่ต่ำกว่า15 รอบนะฮะ ฟังมันทุกวัน แม่แต่แต่งตัวมิดชิดแต่เต้นกันขนาดนี้เนี่ยมันจะรอดเลยครับ ผมไม่ห่วงใครเลยครับห่วงแต่ผู้ชายคนเดียว โอ้โหสะโพก ดูท่าโยกของน้องผู้ชายผมโอ้โหนี่แต่งตัวมิดชิดแต่พอเต้นแล้วไม่มิดเลย โอ้โห
แวบเดียวแค่ดู
โอ้โหท่าเต้น
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อะไร
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
หมดกันเรียบร้อย
จะรีบ ไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลย
เอาป้าป้าไม่เต้นเลยป้าป้า
ทำเป็นอ้ำคอมทำเป็นว่าดูใช่ไหม
ป้าป้าข้างล่างเต้นหน่อยเร็ว
เธอเข้าทางแล้วเว้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
โอ้โหหญิงลี
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ใครเต้นขอให้รวย
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
โอ้โห
หัวใจ
ดูใส่เสื้อมิดชิด
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บ
ผมเป็นห่วงผู้ชายอยู่คนเดียว ลงจากเวทีจะเป็นผู้ชายหรือเปล่า
วันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ ใจคงขาดวิว หากเธอต้องซื้อพอมีมือดีโฉบไป
ร้องอะไร
รักแต่ของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา
โอ้โหท่าสะบัดผม
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โชว์โอ้โอ
สังเกตน้องคนผมยาวพี่บอกให้แต่งตัวมิดชิดอย่างหนู แต่ดูท่าเต้นของหนูแล้ว พี่ว่า น้องน่าเป็นห่วงที่สุด
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
โอ้แต่ละคนเอ้า
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
โอ้
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
กำลัง โอ้โหดูท่าเต้น
หัวใจ
โอ้โห
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
โอ้โห
แลกเบอร์โชว์โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา
เสียงเริ่มหอบ โอ้โหนี่
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
น้องเสื้อส้มเนี่ย น่าเป็นห่วงที่สุด
แลกเบอร์โชว์โอ้โอ้โอ
น้องค้นกลางเสื้อส้มเนี่ย
ย
น่าเป็นห่วงมากโอ้โหดูลีลาเสื้อมิดชิดมากเลย
ค่ะ วันนี้เราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวน้องๆหน่อยผมเป็นห่วงน้องเสื้อส้มอยู่คนเดียว คนนี้น่าห่วงที่สุด
ค่ะ
คนอื่นเขาเต้นท่าไหนก็ไม่เปลี่ยนท่าเลยแล้วแกเหนื่อยจนหน้าดำหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
คนนี้กี่ขวบเนี่ยฮะคนนี้กี่ขวบ
กี่ขวบคะ
กี่ขวบครับ
5 ขวบค่ะ
5 ขวบ
5 ขวบค่ะ
5 ขวบเลย5 ขวบด้วยไม่ใช่5 ขวดธรรมดา
ค่ะ
กี่ขวบแล้วครับกี่ขวบแล้วครับ
คะ
8 ขึ้น 9
โอ้ ฮะ
9 ขวบค่ะ
8 ขวบขึ้น 9 ขวบโอ้โหเป็นการกำหนดขวบได้ดีมากเลยนะฮะ8ขึ้นขวบ 9 ขวบเอ้ยโอเคไม่เป็นไรกี่ขวบแล้วครับกี่ขวบแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
11 ค่ะ
11แล้วนะครับน้องครับตะกี้ยังบอกให้แต่งตัวมิดชิดอยู่ดีๆหรือแค่ดูแค่ภายนอกสงสัยจะไม่ต้องดูท่าเต้นด้วยเวลาเจอผู้หญิงคนไหนแต่งตัวเรียบร้อยให้เต้นแบบน้องใช่ไหมครับ ตอบไม่ถูกเลยกี่ขวบแล้วครับ
8 ขวบ
8 ขวบชอบเพลงนี้ไหมครับ
ชอบมากค่ะ
อยู่ที่บ้านเต้นบ่อยไหมครับ
เต้นบ่อย
เต้นวันละกี่ครั้งครับ
วันละกี่ครั้งคะ
วันหนึ่งเต้นกี่ครั้งครับ
วันหนึ่ง
บ่อยค่ะ หลายครั้งเลยเนาะ
เต้น บ่อยค่ะ
แล้วไม่กลัวปอดกับลำไส้มารวมกันเหรอครับเวลาขยับ เห็นเขาโยกแล้วผมแล้วปอดกับลำไส้มันจะพันกันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวโยกขึ้นโยกลงลำไส้ไปพันปอดจะยุ่งเลยนะฮะเวลากินข้าวเข้าไปเนี่ยมันเนี่ยไปอยู่ตรงปอดนะน้องผู้ชายสวัสดีครับ
ค่ะ
จะรักษาความเป็นชายไว้กี่ปีครับ
เขาเป็นผู้หญิงแล้วค่ะ
โอ้โห หมดกัน
เขาเป็นหญิง
อุตส่าห์
เป็นผู้หญิง
เขาเป็นหญิง
เฮ้ย
แล้วค่ะ
ตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่เอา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 ดึงกลับมา กลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะ ได้ไหม สัญญานะเอาเดี๋ยว อย่าไปทำกับผู้ชายยิ่งเหลือน้อยเดี๋ยววันหลังโตขึ้นเธอจะเสียใจนะทำให้ผู้ชายเหลือน้อยเนี่ยถามป้าๆแก่ๆที่ไม่มีใครนะพอไปเล่นตอนเด็กๆเนี่ยชวนผู้ชายเล่นตุ๊กตาเล่นจ้ำจี้หมดกัน กลับมาเป็นผู้ชายนะสัญญานะสัญญากับมือมวลมหาชนขอบคุณมากครับอ้าว
ใครเอ่ย ขอออกัสค่ะออกัสมานี่ก่อนค่ะ
เอากัดมา
ออกัสค่ะชื่อออกัสค่ะ
อ้าวมีระวังหล่นเดี๋ยว รับแทนรับแทนรับแทน
นั่งลงเลยค่ะนั่งลงค่ะ
รับแทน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 
นั่งลงเลยค่ะอึ๊บ
ขอบคุณมากอ้าวขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเรียบร้อยนะ
ค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณมากครับไปรับรางวัลที่ผู้ใหญ่ตาลครับ <laughs> ไม่รู้ให้เปล่าแต่ว่าให้ไปรับก่อนเลยเห็นเดินมานะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ